เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องบอลกับเกม Roblox แมพ Anime Vanguard นะครับ คลิปนี้จะพามาเล่นนารูโตะโหมดสัตว์หางกันนะครับผมโหมดอาภรณ์ปีศาจจิ้งจอกหกหางนะครับ ก็เพิ่ง อีโว เสร็จวันนี้คือเมื่อกี้เลยแหละ ก็เลยจะมาลอง damage ซะหน่อยว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ คือ damage ตอนนี้ผมอยู่ระดับ A สปาอยู่แค่ B แล้วก็แลนดี้น่าจะเป็นระยะใช่ไหมอยู่ Z เลยนะ Z น่าจะสูงสุดป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันศูนย์ดาวเนาะนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นะครับเป็นสวิปนะครับ มันรีไปแล้วมันไม่ได้นะครับ มันไม่ออกสีลุ้งเลยเนาะนะครับ คือเอาไปลองเล่นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอยากอัพไม่สุด เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอัพสุดจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ไม่มีของรีแล้วนะครับ รีหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมโคตรเซ็งเลยที่รีไม่ได้สีนี่ เอ่อ สีสีลุ้ง เราจะมาลงที่ด่านของอีกริสกันนะครับ ก็เผื่อมันจะออกอันเนาะ <laughs> ยังจะหวัง คือผมก็ลงอีกริสไม่เยอะหรอกนะครับ แต่ว่าน้องในดิสลงไม่ถึงสิบครั้งมั้ง แม่งออก เหลือจะเชื่อ แล้วถ้าใครได้ดูใจร้าวอ่ะ ลงไปสี่รอบอีกริสออก คือตัวละครมันเลือกคนด้วยคนดูเชื่อผมดิ ตัวละครมันเลือกคน โอ้โห คือบางคนอะลงเป็นร้อยไม่ออกนะครับ คือผมเห็นหลายๆช่องที่เขา live stream เกมเนี้ยนะครับ แล้วเขาลงไปหลายร้อยอะยังไม่ออกเลยนะครับ แต่ใจร้าวเป็นไง ลงไปประมาณสี่รอบออกเลย คือนั่งดู stream อยู่เออเลย คือเป็นไปได้ไงวะ แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะเขาสุ่มกาชาตัวละครอ่ะ ออกเพียบ ออกเพียบตัวละครระดับ mythic อ่ะ เกินไปมาก ดวงทำด้วยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ลงเก้าหางได้แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออัพเงินเพิ่มก่อนแล้วกัน โอเค มีเงินแล้วนะครับ อยู่ wave ที่แปดอ่ะ ลงเลยแหม่เวลสี่สิบสองเองคือเวลมันไม่ขึ้นน่ะนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูด้วยว่าตอนจบเลเวล อี เอ็กซ์ พี ไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกจากคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปนี้น่าจะได้ลงช่วงเช้านะครับ ความสามารถของนารูโตะมันคืออะไรวะ คือมันจะมีลด cooldown คิดว่านะ ลด cooldown แล้วก็จะเป็นการเพิ่ม damage เห็นปะคือมันมีรูปดาบขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินอ่ะ มันเหมือนจะลบทีละห้าใช่ปะไอ้ cooldown อ่ะนะครับ แล้วก็มี damage เพิ่มด้วย อันนี้คือเมื่อฆ่าได้หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นปะมันขึ้นทีละ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นี่คือข้างล่างนะครับผม สูงสุดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันบนเนี่ยสูงสุดที่ลบสิบห้านะครับ อย่างที่บอกไปอยากให้เป็นภาษาไทยเหลือเกินนะครับ จะได้อ่านออกเนาะนะครับ อันนี้ขั้นแรกนะครับ ก็ damage ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดสาม แล้วก็ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ อืมเอวแรกก็แค่นี้แหละนะครับ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ย คือระยะมันก็กว้างอยู่นะนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าพออัพเต็มแล้วเนี่ย มันจะกว้างสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อัพไปขั้นสอง ขั้นสาม เปลี่ยนท่าหรือยัง โอเค เปลี่ยนท่านี้ ระเบิดสัตว์หางนะครับ อ่ะ ดู เป็นไง เป็นการยิงกระสุนสัตว์หางมั้ง คิดว่าน่าจะใช่นะ โหมดนี้มันอะไรนะ อาภรณ์ปีศาจจิ้งจอกหกหางปะถ้าจำชื่อไม่ผิดอะเนาะนะครับ เป็นตอนที่สู้กับเพนนะฮะ damage มาที่ สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown สี่จุดหก ระยะ สามสิบเอ็ดจุดแปด อืม ระยะมันก็กว้างนะ อันนี้ยังไม่ตันนะนะครับ คือผมอัพไปถึงอีกขั้นหนึ่งนะครับ ไปถึงท่าไม้ตายอีกขั้นหนึ่ง ขั้นสุดท้ายเนี่ยยังไม่เคยนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ ขึ้น สิบสาม อัพเลยแล้วกัน อ่ะ ระเบิดสัตว์หางนะครับ นี่ เป็นการยิงระเบิดสัตว์หางไป เป็นไง อุ้ย ขึ้น สิบสี่ แล้ว แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ วางเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาต่อ ตอนนี้ damage ไปที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown ห้าจุดสาม เอ่อ ระยะ สามสิบแปดจุดสี่ ก็ถือว่ากว้างแล้วนะ ตอนนี้นะครับ โอเค วางก่อน รูปปั้น เพราะว่าเราลงด่านอีกริส drop โชว์ไปเลยไป drop โชว์คนดูเลย ตันยังวะเนี่ย ตันเท่าไหร่เนี่ย เปลี่ยนท่าอีกไหม เอาไม่เปลี่ยนแล้วเหรอ โอ้โห นี่สูงสุดแล้ว โอ้โห damage แค่ เก้าพันสี่ร้อย ใช่ไหม เก้าพันสี่ร้อย คือไม่ถึงหมื่น cooldown ที่ สี่จุดสอง นะครับ แล้วก็ระยะ สี่สิบสามจุดเก้า โอ้โห damage เบาจัด ระยะดี cooldown กำลังดีนะครับผม แต่ว่า damage เบาอ่ะ โอ้ ไม่ดีเลย คือไม่ชอบอะ damage เบาๆอะ <laughs> น่าจะสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะครับ อ่ะ ช่วยกันตี พอแล้ว ไม่อยากดูแล้ว โอ้โห damage เก้าพัน น่ะ คนดู เก้าพันสี่ร้อย โอ้โห นึกว่าจะ damage ขึ้นสักหมื่นหนึ่ง เสียดายว่ะ แล้วนึกว่าจะมีท่าอื่นด้วย แสดงว่าที่ผมไปลองเล่นมาคืออัพสุดแล้ว แบบอัพท่าต่อไปหมดแล้ว ไม่มีท่าเหนือจากนี้แล้ว โอ้โห อย่างเซ็ง drop อีกริสโชว์ไป drop อีกริสโชว์ไป มา เรียบร้อย อดกลับล็อบบี้เลย <laughs> อ่ะ เนี่ย เห็นปะ เลเวลไม่ขึ้น อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชาอินก็เลเวลไม่ขึ้นนะครับ คือเอาชาอินติดไปด้วยหลายรอบมาก แต่ว่าเวลไม่ขึ้น อันนี้คืออะไรนะครับ คือคลิปนี้ได้ลงช่วงเช้าไง ตอนนี้ยังไม่ลงคลิปแจกโค้ดด้วยนะ เพราะว่าผมอัดต่อกันเนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาคอมเมนต์บอกไหมนะครับ ถ้าคลิปนั้นไม่มีฝากคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้จะมีคนมาดูหรือเปล่าด้วย คลิปนี้ขอสักสิบไลค์ก็ยังดีนะครับผมฝากไลค์ด้วยนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับสำหรับนารูโตะโหมดอาภรณ์ปีศาจจิ้งจอกหกหางนะครับ ก็ตามนั้น damage เบาๆนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย